สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายบวก วี ไอ พี เช้าบ่ายนะ นิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือเจ็ดกับสี่ตัวรองก็คือศูนย์กับหนึ่งนะคะ ก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่ แล้วก็เจ็ดสี่ศูนย์ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปนิเคอิบ่าย ตัวเด่นก็คือสี่กับหก ตัวรองก็คือสามกับเจ็ดเนาะ ก็สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า สามตัวก็ศูนย์สี่หก แปดหกศูนย์ สี่หกแปด เจ็ดหกสี่ สามเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดสามเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ หรือถ้าไม่งั้นก็จะจับคู่ตรงนี้ก็ได้นะ หกสี่สี่หกสี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกศูนย์ศูนย์หก สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด ให้หันเอาตรงนี้ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี เช้าบ่าย วี ไอ พี เช้าบ่ายก็ให้เลขมาแค่นี้เนาะ ไปจับคู่กันเอาเด้อ หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง สามสี่สี่สาม สี่หกหกสี่ สามหกหกสามเนาะ ให้จับหันเอาอย่างนี้นะ หรือไม่งั้นก็รูด รูดหนึ่ง รูดสาม รูดสี่ รูดหก ระวังเบิ้ลด้วยนะ หนึ่งหนึ่งสามสาม ห้าห้าแปดแปด หรือถ้าไม่เข้าใจนี่ก็เอาตัวหนึ่งทางนี้ไปซื้อเนาะ นี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อันนี้มันก็มีสาม มีหกก็เอาเลขตามนี้ไปซื้อก็ได้เนาะ เพราะว่าเลขมันก็ไม่ต่างกันนะ ก็ขอให้เอากลุ่มพวกนี้ไปซื้อก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี แต่จับไขว้มันก็ง่ายกว่าเนาะ อย่าลืมเอาหัวมันซื้อสามตัวด้วยเด้อ อย่างสี่หกสามนี่ สี่หกสาม หกสามเจ็ด หกสี่เจ็ดนะ อันนี้ก็เหมือนกัน เจ็ดสี่ศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์หนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสี่แนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ เด็กจับไขว้มันก็ถูกอยู่เด้อ ไม่ใช่ว่าไม่ถูก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ